สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักและผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ วันนี้เด็กๆมาเรียนออนไลน์ พบกับครูพิษนะคะ เด็กๆอยู่บ้านช่วงนี้โควิดกำลังระบาด เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะวันนี้คุณครูพิษจะมีอะไรมาให้เด็กๆทำวันนี้ครูพิษจะสอนเด็กๆต่อเติมรูปวงกลม เอ๊ะถ้านึกถึงวงกลมเนี่ยเด็กๆนึกถึงอะไรกันบ้างคะ เด็กๆลองตอบกับผู้ปกครองดูก็ได้นะคะหรือว่าจะพิมพ์มาบอกครูพิษบ้างก็ได้ว่าเด็กๆนึกถึงอะไรกันบ้าง เอ๊ะวันนี้อากาศร้อนคุณครูพิษนึกถึงดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์มันร้อนใช่ไหมคะ ทีนี้วันนี้ครูพิษจะพาเด็กๆมาต่อเติมรูปวงกลมเป็นดวงอาทิตย์กัน นะคะอุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็มีสีเทียนนะคะ มีดินสอหนึ่งแท่ง แล้วก็มีกระดาษหนึ่งแผ่นกระดาษนี่เด็กๆ เอาเป็นกระดาษสมุดก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีกระดาษ A4 ขณะที่เดี๋ยวนะคะเด็กๆให้ผู้ปกครองเตรียมอุปกรณ์ให้ดีกว่านะคะ แล้วก็ขณะที่ผู้ปกครองกำลังเตรียมอุปกรณ์ให้เด็กๆครูพิชจะพาเด็กๆร้องเพลงรอดีไหมคะนะคะเด็กๆขณะที่เด็กๆรออุปกรณ์จากผู้ปกครองนะคะเรามาร้องเพลงกันก่อน วันนี้ครูพิชมีครูเอ็นมาช่วยร้องเพลงด้วยนะคะ เด็กๆจำเพลงแก้วกะลาขันโอ่งได้ไหมคะ เรามาร้องพร้อมๆกันเลยหนึ่งสองสาม แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว เด็กๆทำถูกไหมคะเอาอีกหนึ่งเที่ยวค่ะ หนึ่งสองสามแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วโอเค โอเคค่ะ อีกหนึ่งเพลงนะคะ เพลงนกกระจิบนกกระจอกเด็กๆจำได้ไหมคะอ้าวมาร้องพร้อมกันเลยค่ะหนึ่งสองสามนกกระจิบกระซิบนกกระจอกว่าหัวถลอกจะทำยังไง นกกระจอกบอกไม่เป็นไร เอายาแดงใส่ เดี๋ยวจะหายเอง เอาละค่ะเด็กๆ เราร้องเพลงจบแล้วนะคะประเดี๋ยวเราจะไปทำ ดวงอาทิตย์กันนะคะไปเลย เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คุณครูพิศวาดวงกลมหนึ่งวง เด็กๆน้องเล็กๆนะคะ ถ้าวาดวงกลมไม่ได้ ขอให้ผู้ปกครองวาดให้นะคะ ดวงอาทิตย์ของครูพิศดวงใหญ่มากเลยนะคะ เรามาเติมตาให้ดวงอาทิตย์หน่อยก็แล้วกันเนาะ มีตาแล้วก็มีคิ้วนะคะ ดวงอาทิตย์ของครูพิศร้อนแต่ก็ใจดีนะคะวาดพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งหน่อยอ่ะยิ้ม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งนะคะ แล้วก็มาวาดรัศมีของดวงอาทิตย์กัน ให้รอบๆวงเลยนะคะ เด็กๆก็วาดให้รอบๆวงเลย ทำได้ไหมคะ เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย ถ้าทำไม่ได้ น้องเล็กๆให้ผู้ปกครองช่วยจับมือนะคะ เสร็จแล้วค่ะดวงอาทิตย์ของคุณครูนะคะ ดวงเบิ่มเลย ทีนี้เราจะมาระบายสี ดวงอาทิตย์ของเด็กๆสีอะไรกันบ้างคะ ของครูพิชขอเป็นสีส้มก็แล้วกันนะคะ เด็กๆคิดว่าดวงอาทิตย์สีอื่นมีไหมเนี่ย สีเหลืองก็ได้นะลูก เอาแต่ของครูพิชใช้สีส้มก็แล้วกันนะคะ มาดูซิว่าของครูพิชจะสวยไหม ครูพิชระบายสีแล้วนะคะ โอเคค่ะ ดวงอาทิตย์ของครูพิชเสร็จแล้วนะคะ ของเด็กๆล่ะคะ สวยไหมเอ่ย เด็กๆส่งกลับมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ คุณครูจะให้คะแนน เด็กๆอยากได้กี่ดาวกันบ้าง นะคะ โอเค สำหรับการเรียนออนไลน์วันนี้นะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเรียน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย